เริ่มแล้วจัดระเบียบรถยนต์บนทางด่วนยกระดับพบยังมีรถยนต์ฝ่าฝืนจอดซ้อนคันและกีดขวางการจราจรเป็นจำนวนมาก ประชาชนในชุมชนริมถนนพระราม2ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากระดับน้ำยังคงสูงระดมสร้างคันกั้นน้ำไม่ให้เข้าท่วมถนน ถนนรัชดาภิเษกระดับน้ำลดลงต่อเนื่องแต่หน้าศาลอาญารถเล็กยังผ่านไม่ได้ส่วน5แยกลาดพร้าวน้ำลดลงจนเกือบแห้งสนิทถนนพหลโยธินไปมหาวิทยาลัยเกษตรยังมีน้ำท่วมขัง30 เซนติเมตร อาเซียนจะให้การสนับสนุนพม่าในการเป็นประธานอาเซียนขณะเดียวกันจะร่วมมือเพิ่มสต็อกข้าวให้เพียงพอต่อความต้องการในภูมิภาคหลังเกิดน้ำท่วมหนักในไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยประจำวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2554 นะครับ แม้ว่าขณะนี้ภาพรวมโดยรวมสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่ายังคงมีประชาชนอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่ยังต้องอาศัยอยู่ด้วยความยากลำบากกับสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องจับตาดูท่าทีจากนานาชาติด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมุนหรือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะคะนางฮิลลารีคลินตันค่ะซึ่งทั้งสองท่านก็จะเข้าพบกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะหารือกันเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมด้วยค่ะ
ครับซึ่งก็อาจจะรวมถึงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของประเทศไทยในระยะยาวด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้หลายจุดรอบๆกรุงเทพมหานครรวมถึงในกรุงเทพชั้นในเองก็ค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงทางฝั่งตะวันออกคูคลองต่างๆระดับน้ำก็ลดลงนะครับและนิคมอุตสาหกรรมขณะนี้ก็ยังถือว่ายังคงแห้งอยู่
ฝั่งตะวันออกเนี่ยเริ่มดีนะคะแต่ขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะถนนพระราม2ค่ะที่น้ำเริ่มเอ่อล้นมาบนถนนกันมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนพื้นที่ชั้นในตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงไปเรื่อยๆไปติดตามจากภาพรวมกันค่ะ
ครับ
จับตาถนนพระราม2มีน้ำผุดเอ่อล้นมาบนถนนน้ำส่วนหนึ่งยังไหลตามคลองและท่อระบายน้ำเข้าท่วมการเคหะชุมชนธนบุรีส่วน 4 และ 5 ด้านหลังโลตัสพระราม2ระดับน้ำสูง 1 เมตรและไหลต่อเนื่องไปถึงชุมชนสแกงามซอย 13 ถนนเพชรเกษมช่วงตัดถนนกาญจนาภิเษกระดับน้ำยังสูง 80 เซนติเมตรถึง 1 เมตรรถเล็กยังไม่สามารถสัญจรผ่านได้ พื้นที่ดอนเมืองจตุจักรสถานการณ์เริ่มคลี่คลายคลองเปรมประชากรช่วงในเมืองระดับน้ำลดลง เช่นเดียวกับในคลองบางซื่อตลอดสายระดับน้ำลดน้อยลง ห้าแยกลาดพร้าวน้ำลดลงเกือบแห้งสนิทถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสะพานควายน้ำแห้งสนิทแต่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลน้ำยังสูง 20-30 เซนติเมตรและไปทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์น้ำสูง 30 เซนติเมตร ถนนลาดพร้าวตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวยังมีน้ำท่วมเล็กน้อย 5-10 เซนติเมตรแต่เลยไปทางแยกบางกะปิน้ำลดระดับลงจนแห้งสนิท
ซึ่งก็มีการคาดการณ์นะคะว่าวันนี้น่าจะสามารถเปิดให้ใช้การจราจรได้บริเวณแยกลาดพร้าวได้ตามปกตินะคะ
ครับแล้วก็เริ่มเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานสปภ.หรือว่ากรุงเทพมหานครเองที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่า 7-10 วันถนนทุกสายในกรุงเทพมหานครจะกลับมาเป็นปกตินะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำที่ถนนพระราม 2และย่านบางแคระดับน้ำหลายจุดเริ่มที่จะทรงตัวแล้วแต่ว่าถ้ามองให้ลึกลงไปในชุมชนส่วนใหญ่น้ำก็ยังคงท่วมสูงอยู่และขณะนี้ก็ยังมีน้ำผุดออกมาจากท่อแล้วก็เอ่อท่วมผิวการจราจรนะครับสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามจากรายงานสดของคุณจินตนาเกื้อหนุนครับ
ค่ะคุณพี่ภูคุณรการคะตอนนี้นะคะจุดที่น้ำได้ล้นขึ้นมาท่วมถนนพระราม2นะคะอยู่ที่บริเวณกิโลเมตรที่9ค่ะฝั่งขาเข้านะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะนำกระสอบทรายเข้าไปปิดจุดตรงนั้นได้แล้วนะคะขณะที่ภายในชุมชนต่างๆตอนนี้น้ำยังท่วมสูงและก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นค่ะ ที่ถนนพระราม2ขาเข้านะคะตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีน้ำเอ่อออกมาจากท่อระบายน้ำเข้าท่วมผิวการจราจร1ช่องค่ะบริเวณหลักกิโลเมตรที่9หน้าโชว์รูมรถมาสด้าพระราม2ใกล้กับคลองลาดลำพูนะคะเป็นระยะทางประมาณ400เมตรระดับน้ำสูงประมาณ5เซนติเมตรและไม่ส่งผลกระทบต่อการจราจรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำกระสอบทรายมาปิดท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำทะลักออกมาเพิ่ม ส่วนบริเวณปากซอยถนนพระรามที่2ซอย70นะคะที่มีน้ำท่วมสูงมาต่อเนื่องกว่า1สัปดาห์และเป็นจุดแรกค่ะที่กังวลกันว่าน้ำจะไหลล้นออกมาบนถนนพระราม2ล่าสุดนะคะระดับน้ำยังใกล้เคียงกับจุดเดิมด้านชุมชนต่างๆภายในซอยค่ะรวมทั้งหมู่บ้าน BK Business Land นะคะระดับน้ำยังสูงอยู่น้ำเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะชาวบ้านได้ขึ้นป้ายเรียกร้องให้เข้าไปช่วยกู้ซอยค่ะ ขณะที่สภาพน้ำท่วมในชุมชนการเคหะธนบุรี1ส่วน2และส่วน3ซึ่งอยู่ในซอยถนนพระราม2ที่2นะคะซอย69เช้าวันนี้ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพิ่มบริเวณท้ายชุมชนอีก1เครื่องรวมเป็น3เครื่องแล้วนะคะแล้วก็เร่งสูบน้ำที่ท่วมขังสูงอยู่ตลอด24ชั่วโมงเพื่อลงคลอง4 บาทซึ่งเชื่อมต่อไปยังคลองราชมนตรีแล้วก็ระบายลงสู่ทะเลชาวบ้านบอกว่าทำให้ระดับน้ำนั้นลดลงไปประมาณ10เซนติเมตรแต่ก็ยังท่วมสูงครึ่งหนึ่งของตัวบ้านชั้นเดียวไม่สามารถพักอาศัยได้นะคะตามซอยเล็กๆระดับน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าตลาดซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะคะระดับน้ำเกือบเมตรครึ่งชาวบ้านส่วนหนึ่งยังคงเดินทางกลับเข้ามาเก็บทรัพย์สินที่เหลือรอดจากน้ำท่วมออกไปนะคะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าสถานการณ์นั้นจะกลับสู่ภาวะปกติเมื่อใดค่ะ
โอ้เอาออกอะไรไม่ได้เลยเอารถปิกอัพคันเดียวออก <laughs> พวกใช้เครื่องไฟฟ้าแล้วออกไม่ได้เลย
แล้วเดินทางนี้เดินทางยังไงคะ
ก็ ไอเนี่ยจะเอาไปเอาข้าวของบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าเสียดายจะเอาออกมากลัวมันเสีย นั่นแหละผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมันสุดปัญญาแล้ว
ส่วนที่เคหะธนบุรีส่วน 3 นะคะซึ่งเป็นโครงการที่พักขนาดใหญ่ยังมีผู้พักอาศัยอยู่จำนวนมากส่วนใหญ่ต้องลงเรือมารอต้องลงมาจากอาคารนะคะรอเรือจากหน่วยงานต่างๆเดินทางออกจากซอยเพื่อไปต่อรถใหญ่นะคะไปยังถนนพระราม 2 ค่ะซึ่งการสัญจรในซอยนั้นค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากเป็นซอยแคบแล้วก็ยังมีขยะรวมทั้งทรัพย์สินในบ้านเรือนรวมทั้งร้านค้านะคะที่ลอยออกมากีดขวางก็ทำให้เสี่ยงเรือล่มแล้วก็เรือชนกันซึ่งการเดินทางเข้าไปในชุมชนจุดที่ยังมีน้ำลึกก็มีเรือของหน่วยงานต่างๆนะคะรวมทั้งบริษัทเอกชนมาให้บริการรับส่งที่หน้าศูนย์บริการประชาชนสน.ท่าข้ามภายในซอยด้วย ส่วนที่ศูนย์พักพิงโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาภายในซอยเดียวกันค่ะตอนนี้น้ำท่วมเข้าไปภายในบริเวณอาคารแล้วแต่ยังมีผู้ประสบภัยในบริเวณนี้พักอาศัยอยู่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีแผนให้ย้ายออกไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเพราะการนำความช่วยเหลือเข้ามายากลำบากมากขึ้น สำหรับสถานการณ์น้ำบริเวณแยกวีเหลี่ยมนะคะมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมแล้วก็บางแครวมถึงถนนเพชรเกษมนะคะก็พบว่าระดับน้ำยังคงสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรและในจุดที่ต่ำที่สุดนะคะสูงถึง 1 เมตรค่ะโดยประชาชนที่อาศัยอยู่ด้านในก็ต้องอาศัยรถใหญ่ของหน่วยงานราชการแล้วก็รถเมล์ที่ยังให้บริการในการเข้าออกค่ะ คุณพี่ภูคุณรการคะตอนนี้นะคะจากการสังเกตของทีมข่าวของเรารวมทั้งดิฉันด้วยนะคะน้ำบริเวณนี้ค่ะอยู่บริเวณปากซอย 69 นะคะของพระราม 2 นั้นระดับน้ำเริ่มลดลงจากเมื่อเช้านี้บ้างพอสมควรนะคะก็คงจะเป็นผลจากการเพิ่มเครื่องสูบน้ำเข้าไปค่ะ
ขอบคุณคุณจินตนาครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตจากภาพจะเห็นว่าแค่บางช่วงเท่านั้นของถนนพระราม2นะครับที่น้ำเอ่อล้นขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้การจราจรไปได้เพียงแค่เลนส์เดียวเท่านั้น
ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันต่อว่าการกู้ถนนสาย 340 จะสำเร็จ 100% เมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของเทคนิคเล็กน้อย
ค่ะ
อย่างไรก็ตามทางกรุงเทพมหานครก็มั่นใจนะครับว่า3เขตทางฝั่งตะวันตกนั่นก็คือราชบูรณะทุ่งครุรวมถึงคลองสานจะสามารถปกป้องให้เป็นพื้นที่ที่แห้งไว้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันทางกทม.ก็กำลังเร่งทำกระสอบทรายนะคะเพื่อเป็นแนวคันป้องกันน้ำท่วมในคลองมหาสวัสดิ์ประมาณ7กิโลเมตรนะคะซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินไปกว่า6กิโลเมตรแล้วนะคะ
ครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำที่เทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีกันบ้างนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแต่ก็ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่อยู่นะคะติดตามจากคุณพัฒนันท์สงชัยค่ะ
ท่วมในพื้นที่เทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะชี้ชัดได้จากคราบน้ำบนตู้โทรศัพท์ริมถนนรังสิตปทุมธานีซึ่งเห็นได้ว่าน่าจะลดลงไม่ต่ำกว่า 50 เซนติเมตรค่ะ จากการนั่งรถ 10 ล้อสำรวจพื้นที่นะคะพบว่าระดับน้ำท่วมขังในเทศบาลนครรังสิตลดลงไปแล้วประมาณ 60 เซนติเมตรสำหรับถนนปทุมรังสิตที่เรายืนรายงานอยู่ในขณะนี้ก็ลดลงอยู่ที่ 20-50 เซนติเมตรด้วยกันแต่จากการที่น้ำท่วมขังระยะเวลานานเกือบ 1 เดือนก็ทำให้น้ำบริเวณนี้มีสีค่อนข้างดำและก็ส่งกลิ่นเหม็นซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เครือข่ายสิ่งแวดล้อมปทุมธานีและเครือข่ายสิ่งแวดล้อมนครรังสิตรวมตัวเรียกร้องให้สปภ.เปิดคันบิ๊กแบ็กที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกปากทางเข้าสน.ดอนเมืองออกทั้งหมดและก็ให้สปภ.ย้ายแนวบิ๊กแบ็กดังกล่าวนะคะมาอยู่ที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ไปจนถึงบริเวณด้านหน้านวนครเพื่อไม่ให้น้ำจากคลองเปรมประชากรซึ่งยังมีปริมาณสูงเข้าท่วมพื้นที่รังสิตอย่างต่อเนื่องซึ่งสำหรับน้ำที่ท่วมขังพื้นที่รังสิตรวมถึงปทุมธานีนะคะก็เป็นน้ำที่รับมาจากวังน้อยอยุธยาค่ะ ค่ะก็ต้องจับตากันต่อไปนะคะว่าสปภ.จะตอบรับข้อเสนอของชาวรังสิตปทุมธานีมากน้อยเพียงใดซึ่งชาวบ้านยืนยันนะคะว่าหากผลที่ได้รับไม่น่าพอใจพวกเขาจะรวมตัวไปรื้อคันบิ๊กแบ็กที่หน้าดอนเมืองในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัฒนันค่ะ
ก็ยังเหลือเวลาอยู่ด้วยกันประมาณ 2 วันนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นที่ถนนรัชดาภิเษกและ5แยกลาดพร้าวขณะนี้ระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังมีบางช่วงที่ระดับน้ำยังสูงอยู่และรถเล็กยังไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ครับ สถานการณ์น้ำท่วมบนถนนรัชดาภิเษกเช้าวันนี้จากที่เคยท่วมมาจนถึงคลองบางซื่อได้ลดระดับลงแล้วนะครับหัวน้ำถอยไปอยู่ถึงสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าวความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนติเมตรแต่ว่าระดับน้ำบริเวณหน้าศาลอาญายังสูง 30-40 เซนติเมตรขณะที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวน้ำลดลงจนเกือบแห้งสนิทมีเพียงถนนพหลโยธินหน้าฝั่งห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวที่ยังมีน้ำท่วมอยู่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ได้เปิดช่องทางพิเศษสำหรับรถที่จะเข้าถนนลาดพร้าวโดยให้ชิดขวาและเลี้ยวตัดเข้าถนนลาดพร้าวได้ทันที ส่วนที่ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสะพานควายน้ำแห้งสนิทแล้วนะครับด้านถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าดอนเมืองยังมีน้ำท่วมทั้งสองฝั่ง สำหรับถนนลาดพร้าวตั้งแต่แยกรัชดาลาดพร้าวยังคงมีน้ำท่วมขังเล็กน้อยประมาณ 5-10 เซนติเมตรเมื่อเลยแยกไปทางบางกะปิน้ำก็ลดระดับลงจนแห้งสนิทขณะที่ซอยลาดพร้าว 35 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าพบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ 20 เซนติเมตร พันตำรวจเอกวีรวิทย์วัฒนภุกะผู้กำกับการกองบังคับการตำรวจจราจรเปิดเผยว่าวันนี้จะระดมเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกตามแยกต่างๆขณะเดียวกันได้เร่งตรวจสอบสัญญาณไฟจราจรตามแยกนะครับเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติรวมถึงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆร่วมกันเก็บกวาดขยะที่ค้างบนถนนด้วยครับ
ขยะตอนนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะคะในกรุงเทพเองตอนนี้มีกว่า 3 ล้านตัน แล้วก็คิดเป็น1 ใน 4 ของขยะทั่วประเทศด้วยนะคะไปต่อกันที่ทางด้านของกทมค่ะผู้ว่ากทมเตือน
ครับ
8 ชุมชนในขวางห้วยหัวหมากเขตบางกะปินะคะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่ไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ในขณะเดียวกัน
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่แขวงหัวหมากเขตบางกะปิโดยมี 8 ชุมชนนะคะได้แก่ชุมชนวังใหญ่ชุมชนวังโสมชุมชนสามัคคีพัฒนาชุมชนลำสาลีชุมชนลำสาลีพัฒนาหมู่บ้านอยู่สบายชุมชนมัจฉาและชุมชนประชาร่วมใจเนื่องจากน้ำเหนือได้ไหลบ่าเข้ามายังเขตบางกะปิอย่างต่อเนื่องถึงคลองแสนแสบและคลองย่อยต่างๆคือคลองบ้านม้า2คลองหัวหมากน้อยและคลองลำสาลีค่ะจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะคะเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำต่อไปนั่นเอง
ค่ะ
ไปดูเรื่องของการจัดระเบียบรถยนต์บนทางด่วนยกระดับทางขึ้นและทางลงกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเบื้องต้นพบว่ายังคงมีรถยนต์หลายคันที่ฝ่าฝืนจอดรถซ้อนคันแล้วก็กีดขวางการจราจรเป็นจำนวนมากครับ จากการตรวจสอบตลอดเส้นทางบนทางยกระดับโทเวพบว่ายังมีการฝ่าฝืนจอดรถซ้อนคันบริเวณตั้งแต่ย่านหลักสี่ดอนเมืองลำลูกกาและย่านรังสิตเป็นจำนวนมากโดยเช้าวันนี้เป็นวันแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเคลื่อนย้ายโดยใช้รถยกไปไว้ที่สถานีตำรวจแต่หากระหว่างทางมีปัญหาเส้นทางน้ำท่วมก็จะนำไปจอดยังพื้นที่ราบใกล้เคียงอาทิสวนหย่อมลานกีฬา อย่างไรก็ตามประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับผ่านทางหมายเลข 1543 หรือ 1197 ของศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรหรือสถานีวิทยุสวพ 91 และจส.100ส่วนปัญหาในเรื่องของการสร้างนั่งร้านที่มีความสูงกว่า 5 เมตรซึ่งชาวบ้านสร้างขึ้นมาเองเพื่อใช้เป็นเส้นทางลัดในการขึ้นไปต่อรถบนทางยกระดับนั้นขณะนี้ก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของ2 สน.ได้แก่สน.บางยี่ขันเส้นทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีและสน.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์โทเวเซียรังสิตโดยเบื้องต้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบและหาวิธีป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วและผู้ขับขี่คนใดที่ทำป้ายรถยนต์ป้ายทะเบียนรถยนต์หล่นหายระหว่างน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับตำรวจก็จะจัดเก็บรวบรวมส่งให้กรมการขนส่งทางบก โดยประชาชนสามารถตรวจสอบกับกรมการขนส่งทางบกหรือว่าจัดทำใหม่กรณีที่ป้ายชำรุดแล้วก็เสียหายได้ครับ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่นำรถไปจอดในน้ำบนสะพานซึ่งก็เกิดกรณีขึ้นมากมายทั้งเรื่องของความเสียหายแล้วก็การโจรกรรมด้วยนะคะ
ครับ ถ้าสังเกตจากภาพข่าวจะเห็นว่าบางคันเนี่ยเรียกว่าขึ้นมาทีแล้วอาจจะพลาดพอชนทีรถหลายคันก็โดนชนพร้อมๆกันไปเลยทีเดียวขณะเดียวกันจริงๆเรายังมีพื้นที่ว่างที่จังหวัดชลบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านนิคมต่างๆที่เปิดให้จอดฟรีสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจก็สามารถเคลื่อนย้ายรถไปจอดได้
ค่ะ มีพื้นที่ถึงประมาณ 6,000 คันทีเดียวนะคะช่วงนี้ไปกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะขณะนี้รัฐบาลก็เดินหน้าฟื้นฟูแก้ไขปัญหาอุทกภัยในระยะยาวค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีได้หารือร่วมกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศนะคะช่วงนี้เราไปติดตามรายงานสดจากคุณดาวีชัยคีรีกันค่ะ
ค่ะคุณอรการคุณพิภูคะในส่วนของคณะกรรมการกยน.เองก็จะเร่งเดินหน้าปรับเส้นทางฟลัดเวย์ให้ใช้งานได้80%นะคะควบคู่ไปกับการระบายน้ำลงสู่คูคลองค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับนะคะว่าเครื่องมือที่มีอยู่ยังขาดประสิทธิภาพในการระบายน้ำค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเชิญนายสุเมธตันติเวชกุลที่ปรึกษาคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.นายรอยนจิตดอนนายอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาพร้อมด้วยนายวีรพงษ์รามังกูลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอ.เข้าหารือที่ทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรียืนยันในที่ประชุมว่าที่ผ่านมามีหลายประเทศให้ความสนใจสถานการณ์อุทกภัยและการแก้ไขปัญหาน้ำและยินดีให้ความช่วยเหลือไทยดังนั้นจึงอยากให้ร่วมมือกันเร่งวางแนวทางที่จะใช้ในการแก้ปัญหาและบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบค่ะเพื่อที่จะนำไปหารือกับทุกฝ่ายให้เกิดความชัดเจน หลังการประชุมนายสุเมธกล่าวนะคะว่าที่ประชุมได้มีการแบ่งแนวทางการทำงานให้ชัดเจนขึ้นรวมถึงจะเอาโครงการพระราชดำริต่างๆมาเป็นแนวทางในการทำงานอีกด้วยส่วนที่ประชุมเองได้มีการพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำโดยกยน.จะเริ่มทำงานในสัปดาห์หน้าหาแนวทางฟื้นฟูบูรณาการเร่งระบายน้ำซึ่งที่ผ่านมาเส้นทางฟลัดเวย์ใช้งานได้เพียง40%เท่านั้นจึงจะเร่งทำให้ใช้งานได้80%โดยจะมีการผันน้ำลงสู่คลองด่านคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตและแม่น้ำท่าจีนควบคู่กับการขุดลอกคูคลองปรับทางไหลของน้ำให้มีความลาดเอียงสอดรับกับการระบายน้ำขณะที่ในระยะยาวก็จะมีการบริหารจัดการน้ำซึ่งอาจจะมีการสร้างเขื่อนเพิ่มซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยค่ะเนื่องจากไม่ต้องการใช้งบประมาณมากมาแก้ไขปัญหาน้ำทั้งระบบพร้อมยอมรับด้วยว่าเครื่องมือและอุโมงค์ระบายน้ำใช้งานไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะอย่างไรก็ตามช่วงบ่ายวันนี้นายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติและภริยามีกำหนดเข้าหารือข้อราชการกับนายกรัฐมนตรีก่อนที่ช่วงค่ำวันนี้นางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาจะเข้าหารือในประเด็นต่างๆรวมถึงอุทกภัยในประเทศไทยและจะมีการแถลงข่าวร่วมกันซึ่งขณะนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเองก็ได้มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยไว้อย่างเข้มงวดด้วยค่ะ ค่ะก็คงต้องจับตากลับมาติดตามผลการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีและนายบันคีมูนที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายแล้วก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะส่วนการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีและนางฮิลลารีคลินตันก็จะมีการพบกันในช่วงค่ำและก็มีการแถลงข่าวร่วมกันด้วยค่ะคุณวิภูคุณอรการ
ค่ะขอบคุณคุณดาวีค่ะ
ครับนั่นก็เป็นความคืบหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับคณะอนุกรรมการกยอที่เตรียมศึกษาแผนการลงทุนป้องกันน้ำท่วมระยะยาวติดตามในช่วง9เศรษฐกิจช่วงหน้าครับ
ค่ะคณะอนุกรรมการฟื้นฟูประเทศเตรียมศึกษาแผนป้องกันน้ำท่วมแบบระยะยาวเลยนะคะทางเรื่องของการสร้างถนนระบายน้ำการย้ายชุมชนแล้วก็การวางผังเมืองใหม่ด้วยค่ะ
ครับขณะที่ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็จะตั้งศูนย์กลางสนับสนุนการผลิตของโรงงานที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมช่วงนี้ไปติดตามจากคุณรัชนีสุทธิธรรมใน9เศรษฐกิจเที่ยงวันครับ
สวัสดีค่ะน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นะคะทำให้หลายคนที่จะเริ่มหาวิธีป้องกันในระยะยาวแล้วนะคะล่าสุดคณะอนุกรรมการที่กยอแต่งตั้งขึ้นเตรียมศึกษาแผนการป้องกันน้ำท่วมในระยะยาว 50-100 ปีค่ะทั้งการสร้างถนนระบายน้ำการย้ายชุมชนย้ายนิคมอุตสาหกรรมหรือแม้แต่การวางผังเมืองใหม่ค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์การฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอกล่าวว่าคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกำลังศึกษาแผนการลงทุนป้องกันปัญหาน้ำท่วมระยะยาวจากต่างประเทศมาปรับใช้เพื่อป้องกันน้ำท่วมในระยะ 50-100 ปีที่น่าสนใจคือการสร้างทางระบายน้ำหรือว่าฝัดเวย์โดยอาจสร้างถนนในพื้นที่ลุ่มทางการเกษตรเหมือนกับเส้นทางมอเตอร์เวย์ซึ่งในฤดูแล้งจะเปิดถนนให้รถวิ่งแต่ในฤดูฝนจะปิดถนนเป็นช่องระบายน้ำหรืออาจมีทางรถไฟควบคู่กับมอเตอร์เวย์ด้วย สำหรับพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมขังอาจต้องพิจารณาออกพระราชกฤษฎีกาย้ายชุมชนไปอยู่ที่ปลอดภัยซึ่งยังไม่ได้มีข้อสรุปเพราะหากชาวบ้านยังต้องการอยู่ที่เดิมก็ต้องยอมรับกับปัญหาน้ำท่วมส่วนนิคมอุตสาหกรรมที่ถูกน้ำท่วมได้ลงทุนไปมากแล้วหากเปลี่ยนพื้นที่คงลำบากค่ะจึงต้องหาทางช่วยเหลือให้กลับมาผลิตสินค้าได้เหมือนเดิมทดแทนรายได้ที่หายไปในช่วงน้ำท่วมแต่รัฐบาลคงต้องออกมาตรการจูงใจให้ไปตั้งนิคมตามแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือ East West Economic Corridor หรือเส้นทางหมายเลข 9 ผ่านพม่าไทยลาวและก็เวียดนามนะคะซึ่งตรงนั้นจะใกล้เส้นทางขนส่งค่ะและก็ปลอดภัยจากน้ำท่วมซึ่งหากยังอยู่ที่เดิมก็อาจได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐน้อยลง นอกจากนี้ยังต้องกลับไปดูการดูผังเมืองการระบายน้ำด้วยนะคะแล้วก็ผังการใช้ที่ดินใหม่ทั้งหมดซึ่งอาจต้องแก้กฎหมายหรือว่าร่างกฎหมายใหม่ค่ะคาดว่าในช่วงปีแรกจะเร่งร่างพิมพ์เขียวฟื้นฟูประเทศให้เสร็จจากนั้นในช่วง 5-6 ปีข้างหน้าจะเดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานแม้จะเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าวิกฤตปัญหาครั้งใหญ่เช่นนี้ในต่างประเทศการเมืองทุกฝ่ายจะต้องร่วมแก้ปัญหากันอย่างจริงจังค่ะ ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมก็ตั้งโครงการ Sourcing Center นะคะเพื่อสนับสนุนการผลิตอุตสาหกรรมให้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ